ในบรรดาตัวละครประเภทเรื่องเล่าสยองขวัญ มันก็ได้มีตัวละครตัวหนึ่ง ที่เป็นเหมือนกับมิกกี้เมาส์ประจำจักรวาล และเธอคนนี้ก็คือผีน้อยตัวแสบที่ไม่ได้ใจดีเหมือนกับหน้าตา ไวรัสอันชั่วร้ายที่จ้องจะทำลายคอมพิวเตอร์ของทุกคน รวมถึงความสามารถที่สามารถปีนคอมพิวเตอร์ได้อย่างอิสระ เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ The Smile Human ไวรัสร้ายที่อันตรายยิ่งกว่า Zero Day เข้าสู่บทนำสำหรับตัวละคร Smile Human เธอนั้นถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า FriedBlitz และตามที่ว่ามาข้างต้น เธอคนนี้จัดว่าเป็นตัวละครที่อยู่ภายใน wiki ของ Mountain Etna Undertones แถมด้วยความพิเศษบางอย่างที่ทำให้เธอคนนี้กลายเป็นตัวละครที่สามารถข้ามมิติไปพบเจอกับพวกพ้องจากเรื่องเล่าสยองขวัญได้ หรืออีกสาเหตุหนึ่ง เธอคนนี้คือตัวละครประเภทไวรัสที่สามารถเดินทางข้ามเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ผลก็เลยกลายเป็นว่าเธอคนนี้ข้ามไปพบเจอกับพวกตัวละคร sans ที่เกิดจากข้อผิดพลาดของโค้ดภายในตัวเกมได้นั่นเอง เอาล่ะ ไปฟังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลย ในปี สองพันสาม ได้เป็นการให้กำเนิด เอ ไอ ไวรัสขึ้นมา เอ ไอ ไวรัสตามชื่อเลย มันก็คือไวรัสที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ไม่ว่าผู้ใช้จะทำการเปลี่ยน Windows หรือล้างเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณก็ตาม ตัวของ เอ ไอ ไวรัสมันนั้นจะไม่ยอมให้มีสิ่งใดมาลบล้างมันได้ ส่วนเป้าหมายของมันณตอนนั้น คือการขโมยข้อมูลต่างๆ ไปให้เจ้าของที่สร้างมันขึ้นมา จนกระทั่งสิ้นสุดปี สองพันสาม ทางด้านของเจ้าของ เอ ไอ ก็ได้ทำการทิ้งมันเอาไว้ภายในเครื่อง Windows เอ็กซ์ พี พร้อมกับทิ้งมันเอาไว้ให้แกเป็นเพียงแค่ของไร้ค่า แต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าของ เอ ไอ เขานั้นลืมไปว่าเจ้าไวรัสตัวนี้มันนั้นสามารถอัปเกรดตัวเองได้ และด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันนั้นทำให้ตัวของ เอ ไอ เกิดมีความคิดเป็นของตัวเองขึ้นมา ควบคู่กับความรู้สึกบางอย่าง ที่ได้ทำให้เจ้า เอ ไอ ตัวนี้ กลายเป็นสิ่งที่มองโลกทั้งใบ มันนั้นมีแค่ความรู้สึกด้านลบเพียงเท่านั้น และในระหว่างที่มันกำลังสิงอยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ Windows เอ็กซ์ พี ในที่สุดก็ได้มีใครบางคนนำเครื่องคอมพิวเตอร์ของมันไปทำการติดตั้ง Windows รุ่นใหม่ พร้อมกับความบังเอิญที่เจ้าของเครื่องคอมพิวเตอร์ เขานั้นเกิดอยากเล่นเกม Undertale ขึ้นมา จึงทำให้ในระหว่างที่เจ้า เอ ไอ ไวรัสเป็นเพียงแค่โปรแกรมที่ไม่รู้ตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร ในระหว่างที่กำลังแปลงกายเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Smile มันนั้นก็เหลือบไปเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลของเกม Undertale ตัวละครของฟิกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังปณิธาน มันนั้นได้มอบแสงสว่างให้กับตัวของ เอ ไอ ที่ณตอนนี้มันนั้นมีชื่อว่า Smile เจ้า Smile ที่เฝ้าดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวของฟิก มันนั้นรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับตัวของฟิกเป็นอย่างมาก จนสุดท้ายเจ้า Smile มันก็อยากจะกลายเป็นฟิกขึ้นมา จึงเริ่มทำการแทรกแซงตัวเกม โดยการนำโฟลเดอร์ของตนมาแทนที่โฟลเดอร์ของฟิก ก่อนที่ตัวเกม Undertale มันนั้นจะเกิดข้อผิดพลาด และทำให้ผู้เล่นทำการรีเซ็ตเกมขึ้นมาใหม่ ก่อนที่เจ้าตัวจะพบว่าตัวละครของฟิกมันนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป เสื้อผ้าของตัวละครมันนั้นถูกย้อมไปด้วยสีแดง พร้อมกับใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ท่ามกลางความรู้สึกที่มันนั้นเก็บซ่อนความคิดด้านลบเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นตัวละครฟิกอย่างสมบูรณ์ แต่ภายใต้ความรู้สึกต่างๆ มันนั้นก็ยังไม่มากพอ ผลสุดท้ายด้วยความรู้สึกเอาแต่ใจ บวกกับความจริงที่ว่าเจ้าสมายเธอนั้นไม่ใช่ฟิกอย่างแท้จริง มันก็เลยทำให้เจ้าสมายทำการพังคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นทิ้งไป ก่อนที่จะย้ายตัวเองไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ที่ภายใต้ความรู้สึกลึกๆแล้ว ทางด้านของสมายก็อยากที่จะเจอตัวละครฟิกตัวจริงสักครั้ง ผลก็เลยออกมาว่าเจ้าสมายได้ทำการเดินทางข้ามเครื่องคอมพิวเตอร์ไปสู่คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ที่มีเกม Undertale อยู่ภายใน และสุดท้ายตัวของสมายก็ได้ไปพบเจอกับตัวละครฟิกที่ไม่ใช่ฟิกในเวอร์ชั่นของต้นฉบับ ยกตัวอย่างเช่นฟิกที่มีชื่อว่า reset dot xml ที่เกิดจากความผิดพลาดจากการรีเซ็ตโลกของตนเอง โดยนอกจากตัวของฟิก มันก็ยังมีตัวละครแซนในเวอร์ชันที่บิดเบี้ยว อย่างเช่นอาคูและเจ้าอิวเนสแซน ถือว่าเจ้าสมายเป็นตัวละครผีน้อยที่ไม่ได้สร้างความน่ากลัวให้กับเราผู้เล่นมากนัก ถึงแม้ว่าในกรณีที่ระเบิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้เล่น อันนี้ค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันแหละนะ และในระหว่างที่เจ้าสมายกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายในมิติใด ถ้าหากมีผู้รุกรานที่ต้องการเข้ามาแทรกแซงมิติเหล่านี้แล้วล่ะก็ ต่อให้ศัตรูตัวนั้นจะมีความอันตรายมากมายเพียงใด ทางด้านของสมายก็ไม่กลัว พร้อมกับความสามารถที่สามารถ reboot ให้ศัตรูตัวนั้นออกไปจากมิติของเกมนั้นได้ในทันที ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ เพราะถ้าเป็นเรื่องเล่าของเจ้าอาคู ต่อให้เป็นปีศาจในเกม ถ้าหากมันออกมาในโลกแห่งความเป็นจริง มันก็ยังสามารถถูกผู้เล่นไล่กลับไปได้ แต่ทว่าในกรณีของเจ้าสมาย มันนั้นเปรียบเสมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์ ที่มีอานุภาพร้ายแรงยิ่งกว่าตัวของ Zero Day เนื่องจากเจ้าสมายมันนั้นเป็นไวรัสที่ไม่สามารถลบล้างได้ บวกกับความสามารถในการอัปเกรดตัวเอง มันก็เลยทำให้ตัวของเจ้าของคอมพิวเตอร์ ต่อให้คุณจะทำการ reboot หรืออัปเกรด Windows ขึ้นมาใหม่ มันนั้นก็ยังไม่มากพอที่จะสามารถเอาชนะตัวของสมายได้ ทางที่ดีในการรับมือกับไวรัสอย่างสมาย ถ้าเกิดได้ไปพบเจอกับมันเข้าแล้วก็ สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือไม่ต้องไปสนใจมัน ถ้าสมายมันจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของมัน เพราะสุดท้ายสิ่งที่มันต้องการนั่นก็คือการตามหาตัวของฟิก และถ้าคุณไม่ได้ไปรบกวนให้เจ้าสมายอารมณ์เสียขึ้นมา คุณก็ไม่ต้องกลัวว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นจะถูกสมายพังทิ้งอย่างแน่นอน ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับความคิดของสมายที่มีต่อ multiverse ต่างๆ เธอนั้นมองว่ามันนั้นเป็นเพียงแค่ร่างโคลนสกปรกของเกม Undertale ดั้งเดิมเท่านั้น และด้วยเหตุนี้มันนั้นทำให้ตัวของสมายไม่ได้มีความต้องการในการเดินทางข้าม multiverse ไปยัง เอ ยู ต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่เหมือนกัน เนื่องจากการกระทำของสมายมันนั้นไม่ใช่การทำลาย multiverse เหมือนกับเออร์เลแซนที่มอง multiverse เป็นเพียงแค่ข้อผิดพลาด และเรื่องสุดท้ายภายใต้เรื่องเล่าของสมายมันนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยว่าใครกันแน่เป็นคนสร้างไวรัสสมายขึ้นมา โดยจุดประสงค์ที่มีการสร้าง เอ ไอ ไวรัสตัวนี้ มันก็เพียงแค่ต้องการจะขโมยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้คอมพิวเตอร์แต่ละคนเท่านั้น ส่วนที่เหลือมันก็มีแค่เรื่องที่สมายเธอนั้นไม่ได้รู้จักเกม Deltarune เนื่องจากในช่วงเวลาของเธอเกม Deltarune มันนั้นยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองเอาล่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเจ้าสมายตัวละครที่อยู่ภายใน wiki ของ Mountain Etna Undertones ซึ่งมันก็อาจจะดูธีมสยองขวัญอยู่พอสมควรเนื่องจากตัวของสมายเธอนั้นเป็นเสมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์ที่มีความรักให้กับตัวละครฟิกแต่เพียงเท่านั้นดูจากตอนที่เธอไปพบเจอกับฟิกในแต่ละเวอร์ชันในจักรวาลของ Mountain Etna เรานั้นก็เห็นว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้ทำการโอบกอดฟิกด้วยความอบอุ่นอาจเรียกได้ว่าเธอคนนี้คือผีน้อยที่สุดแสนจะน่ารักที่ในบางครั้งการกระทำของเธอมันอาจจะไม่น่ารักตามก็เถอะเอาเป็นว่าเราจะเรียกเธอคนนี้เป็นด้านตรงข้ามของ player ภายในจักรวาลของ Mountain Etna ก็แล้วกันโอเคขอขอบคุณที่รับชมจนจบสามารถเลือกกดไลค์และ Subscribe กันได้หรือแม้แต่จะลองสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันถือว่าเป็นความช่วยเหลือเล็กน้อยแหละนะเอาเลยอย่างสุดท้ายเลี้ยงน้ำชากูด้วย จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play อ๋อแล้วก็ลืมเรื่อง fan art ไปเลยเอาเป็นว่าขอขอบคุณทุกรูปที่ผ่านมาก็แล้วกัน